สวัสดีครับ บอกแล้วว่าวันนี้เราจะมากันนอกสถานที่ ว้าวว้าวว้าวบ้านลูกค้าครับบ้านลูกค้าคุณปัดนะโอ้โหสวยงามมากเลยทีนี้หลังจากนี้ก็สบายแล้วครับนะหลังจากนี้คุณปัดสบายแล้วผมอาจจะไลฟ์สั้นๆนะครับอาจจะไลฟ์สัก 10-20 นาทีเนาะ ค่อยขอเข้ามาตอบคำถามแล้วกันนะครับขอตอบคำถามแล้วกันนะขอให้มีคำถามนะครับ มุมนู้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเราเอามุมนี้ก็พอนะก็อยู่ที่บ้านลูกค้านะครับวันนี้อยู่ที่สระบุรีนะครับบ้านน่ารักมากโอ้โหแต่งสวยมากเลยนะครับมีสารพัดห้องเลย <laughs> มาส่งเครื่องด้วยนะครับมากินเก๊กฮวยด้วยนะครับขับรถกลับบ้านไม่เป็นเลยทีเดียว สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราอยู่หน้างานนะครับนะอยู่ที่สระบุรีโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากตกแต่งได้น่ารักดีมีชูชีพด้วยนะครับ <laughs> แต่จะไปเอาชูชีพไม่ต้องโดดลงไปในน้ำก่อนนะก็คงได้ช่วยก่อนนะแขวนประดับนะครับแขวนประดับเนาะ คนไทยคนไลก็กวนนะครับตอนนี้ป๋อมแปมทำงานนะครับโอ้โหเมื่อเช้าเมื่อกี้นี้เอาจานนี้รู้สึกตะกอนเยอะหน่อยหน้าฝนนะครับมันจะเป็นตะไคร่แล้วล่ะมันเป็นตะไคร่น้ำที่อยู่ที่ก้นแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการ ถูไปถูมาเนาะ ถูไปถูมาเพราะว่าเขามีตะไคร่ฝังที่ร่องยาแนวด้วยเดี๋ยวถูไปบ่อยแล้วประกันว่าขาวเดี๋ยวลองดูตรงนี้วะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่ามันจะขาวไหมนะครับตอนนี้เขาก็เปิดให้บำบัดน้ำไปด้วยเนาะแล้วก็ดูดออกไปด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่นอกสถานที่นะ <laughs> วันนี้ไม่เห็นสระผมแล้วไม่เบื่อแล้วนะครับวันนี้ไม่เห็นสระผมแล้ว วันนี้เป็นสระอื่นนะวันนี้เป็นสระอื่นแปลกตาไปนิดนึงเนาะ สวัสดีนะครับผมสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ดูดตะกอนสระว่ายน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์นะผมหวังว่าเนาะเขาจะมาเปลี่ยน รูปแบบของการดูดตะกอนสระว่ายน้ำนะครับรูปแบบตะกอนสระว่ายน้ำเปลี่ยนแบบไหนเปลี่ยนแบบก็คือว่าถ้าท่านมีสระว่ายน้ำเนี่ยความวุ่นวายในการจัดการน้ำมันจะมีอยู่2ส่วนนะมันจะมีน้ำกับมีตะกอนนะครับ น้ำก็แบบนี้น้ำก็ใส่เคมีนะครับใส่เคมีแล้วก็ วัดค่าต่างๆให้มันเรียบร้อยดีนะครับน้ำก็จะใสสวยเป็นสีฟ้าตกตะกอนเข้าไปก็จะดีตกตะกอนเสร็จก็ป๋อมแปมเก็บได้นะครับใช้เวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาจะทำงานเก็บไปด้วยแต่ทีนี้ป๋อมแปมมาเปลี่ยนอะไรนะครับป๋อมแปมมาเปลี่ยนวิธีการดูดตะกอนสระว่ายน้ำนี่แหละซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยปัญหาของสระว่ายน้ำที่มีมันยาวนานหลายร้อยปีเนาะผมว่านะก็คือตะกอนที่อยู่ก้นสระมันออกยากนะท่านถ้ามันอยู่ที่พื้นแบบนี้เนาะอยู่ที่พื้นแบบนี้เราก็กวาดแล้วก็ถูเอาผ้ามาถูได้เลยนะครับแต่ทีนี้ฝุ่นที่มันลงไปที่ผิวน้ำเนี่ยแล้วมันตกลงไปเป็นตะกอนเนี่ยท่านดูมันสะสมเป็นตะไคร่ และทีนี้ตอนนี้มันมีรอยก็คือป๋อมแปมเนี่ยเดินรอยกวาดไปเรื่อยๆนะครับนะเดินกวาดรอยไปเรื่อยนะคุณปัดตะกร้าแล้วนะ คุณปัดปักตะกร้าขายของป๋อมแปมแข่งผมแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีเลยนะ มาขายแข่งกันนะ ใครจะขายแข่งกว่ากันเนาะเดี๋ยวมาไลฟ์แข่งกันด้วยนะ <laughs> นะไลฟ์แข่งกัน สวัสดีนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้อยู่บ้านลูกค้านะครับ หุ่นยนต์ทำงานดีเมื่อกี้ล้างตะไคร่น้ำให้เยอะมากนะครับ ก็พอเห็นเขาดำขนาดนั้นต้องล้างก่อนแหละนะ เพราะว่าก็น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้เล่นเนาะช่วงนี้เดี๋ยวให้ป๋อมแปมเคลียร์ฝุ่นให้ก่อนนะครับ ค่อยเล่นเนาะแล้วก็ท่านจะเห็นว่าพื้นตอนแรกเนี่ย ผมเห็นก็จะมีรอยตรงนี้ด่างๆใหญ่ๆเลยหน่อยวันที่มาส่งเนาะกับตรงนี้ก็เริ่มหายไปแล้วนะครับ อันนี้วิ่งทำงานได้ประมาณแค่ 2-3 วันนะ ก็ถูพื้นด้วยนะครับ ถูพื้นเอาตะไคร่ขึ้นมาด้วย เพราะตัวที่ ในใต้ท้องของป๋อมแปมนี่เขาสามารถ ดันตะไคร่น้ำออกมาได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาการ มีเงา มีอะไรพวกนี้ก็หมดไปแล้วนะ ก็สามารถนี่วิ่งเข้าไปในเงาได้ ป๋อมแปมลากเข้าไปในเงาแล้วเดี๋ยวออกมา ก็ตากแดดด้วยชาร์จด้วยวิ่งด้วยนะครับ โอเค ผมอยู่ในที่สว่างมากเลย ผมขอย้อนกลับไปอ่านนิดนึงนะครับ ขอย้อนอ่านนิดนึงนะ คุณอะไรนะเมื่อกี้ถามมา แล้วมันจะ ปีนดูดด้านข้างสระด้านข้างไม่ได้ปีนครับสระด้านข้างไม่ต้องปีน ตอนแรกผมก็คิดอยู่ ทีนี้มันยากแล้วมันเพิ่มต้นทุนเฉยๆ เพราะว่าผมคำนวณจากสระผมนะว่าสระว่ายน้ำของผมเนี่ย ผมขัดผนังสระด้านข้างปีละครั้งอ่ะปีละ2 ครั้งถ้าขยันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีป๋อมแปมเนี่ยที่ผมพิสูจน์มาแล้ว2 ปีนะครับในการที่มีศาสตร์ทดสอบ มีหุ่นยนต์ทดสอบในน้ำเนี่ย หน้าที่ของเขาคือดูดตะกอนก็จริง อันนี้ผมอธิบายให้ฟังนะคุณอะไรว่าแดดแรงมากเลยคุณซัมวันนะคุณซัมวันเอ๊ะเหมือนกับคุณเคยถามแล้วเนาะถามอีกได้เลยนะครับ ชอบคำถามนะขออธิบายอย่างนี้ หลักการทำงานของป๋อมแปมเขาดูดตะกอนเข้าไปด้วย เขาดูดตะกอนเมื่อกี้ตะกอนเต็มไปหมดสีดำๆหมดเลยเต็มทั้งหน้าตัวแล้ว พอผมมาเห็นเสร็จเอ้าทำไมกูไม่เห็นฟองน้ำว่าลืมใส่หรือเปล่า พอมาส่องดูดีอ้าวกลับกลายเป็นตะไคร่น้ำเพราะว่าตะไคร่เนี่ยเอาลากขึ้นมาจากของเก่านะของเก่าที่เขาก็มีการถูการขัดอยู่นะ แต่มันออกไม่หมดนะครับนะแต่ทีนี้ป๋อมแปมนี่พี่ใบถ้าผ้าใบที่พื้นด้านล่างเนี่ยเขาช่วยขูดขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะจะต้องเปิดระบบน้ำ หน้าที่ของป๋อมแปมก็คือดูดตะกอนแต่หลักการใหม่ของป๋อมแปมที่ผมตั้งใจเลย ขึ้นมาก็คือเขาเป่าน้ำพอเขาพ่นน้ำเสร็จน้ำเนี่ยมันจะมีการเดินทางท่าน พอน้ำมันมีการเดินทางเนี่ยท่านต้องเปิดระบบน้ำด้วย ให้มีน้ำมันดูดออกจากสระนะครับให้เนี่ยให้สะดือเนี่ยสะดือมันจะต้องดูดออก พอสะดือดูดออก ฝุ่นมันก็จะออกไปแล้วก็จะไปอยู่ที่ถังกรอง ถึงแม้ท่านจะเอาไอ้ตัวไม้ม็อบมาต่อถูก็ช่างมันก็ไปที่ถังกรองเหมือนเดิมท่านจะบอกว่าอ้าวอย่างนี้ถังกรองเต็มเร็วไม่ใช่มันก็ดูดไปหาที่ถังกรองเหมือนเดิม ดูดเก็บไว้ในตัวป๋อมแปมด้วยนะ เมื่อกี้พิสูจน์ไปเห็นแล้วว่าโอ้โหฝุ่นเยอะมากนะ อยากจะเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอออกมาล้างให้ดูนะครับ <laughs> ว้าวสวยมากนะครับนะ ให้ลูกค้าคนนี้ก็ขอมาเป็น request มาเป็นสุดปังปัทมานะครับ <laughs> ป๋อมแปมก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์หน่อยนะครับ OEM ออกมาได้นะครับนะ สวัสดีนะครับสอบถามได้เลยนะครับผม มันดูดข้างสระไม่ได้ ข้างสระถ้าเกิดมีป๋อมแปมวิ่งอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกว่าเขาพัดน้ำไปด้วย พอเขาพัดน้ำน้ำมันจะวนมันจะกวนน้ำอย่างนี้ ตอนนี้น้ำไม่มีการทำงาน พอวนน้ำกวนน้ำเนาะแล้วน้ำก็จะเข้าไปที่สะดือสระด้วยกับ skimmer ด้วยนะครับ ก็จะสามารถช่วยทำให้เอาเข้าไปในกองได้ดีขึ้น ผมว่าอีกสัก 3-4 วันน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะสระน่าจะเริ่มใสแล้วก็ไม่มีตะกอนแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยืนตากแดดมากเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> ยืนกลางแดดจังหงังเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดูเงาผมดิโหดร้ายทารุณมากนะ ป๋อมแปมก็ทำงานอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าท่านมีป๋อมแปมเนี่ยท่านไม่ต้องดูดตะกอนอีกเนาะท่านไม่ต้องดูดตะกอนอีก แล้วก็จะช่วยทำให้ระบบน้ำของท่านเนี่ยมันหมุนเวียนทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับโอเคผมก็คงถ่ายสักพักหนึ่งนะอันนี้บ้านลูกค้านะครับ นี่เกรงใจแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่เกรงใจจะขออะไรสัก3 ชั่วโมง เหนื่อยร้อนมากด้วยนะครับ ร้อนมากเลย เห็นเงาไม่เห็นเรายอดถูกใจโอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่เยี่ยมชมกันเนาะท่านไหนที่อยากจะทดสอบ เดือนนี้ผมเปิดให้พิเศษให้ท่านลงมาเลยว่าทดสอบ แต่ถ้าทดสอบเสร็จถ้ามันดีท่านต้องพร้อมซื้อนะ <laughs> ใช่ไหมถ้ามันดีท่านต้องพร้อมซื้อทดสอบเพื่อดีว่ะเดี๋ยวไว้เก็บตังค์ก่อนโอ้โหนี่ใจร้ายกับผมไปหน่อยเนาะผมมาส่งไปให้ถึงที่ถ้าเกิดเป็นทางผ่านนะครับถ้าเป็นทางผ่านเดี๋ยวผมเอาขับผ่านส่งให้เลยถึงบ้านเนี่ยผมจะมาแกะมาคุยเล่นมาอธิบายให้ฟังนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้แพงเลยแต่ว่าเรา service ถึงทั่วทั้งประเทศเลยนะครับเนาะก็ลองดูครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ท่านอาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน ที่ต้องใช้ความเข้าใจใหม่ท่านอาจจะคิดว่าโอเคเฮ้ยไอ้นี่แม่ก็แค่หุ่นยนต์ดูดตะกอนสระว่ายน้ำใช่เขาหุ่นคือหุ่นยนต์ดูดตะกอนสระว่ายน้ำแต่ผมยังคิดชื่อเต็มๆชื่อใหม่เขาไม่ได้เลยอ่ะ เพราะเขาช่วยทำให้ระบบน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำตายน้ำเนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยมันมีการหมุนเวียนพอมันมีการหมุนเวียนท่านดูว่าเขาพ่นน้ำแล้วเขาตีโค้งละโอ้ตีโค้งไม่มีเหตุผลนะครับนะอยากจะโค้งก็โค้งเนาะเมื่อกี้ไปโดนชนอะไรไม่รู้นะครับพอโค้งไปเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เดินถ่ายมาเขาเห็นเขาพ่นน้ำเนี่ยโอ้โหฝุ่นตรงนู้นนะ ฝุ่นตรงนู้นเนี่ยตะกุยเข้าไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ป้อนไปเรื่อยเนาะถ้าเกิดเปิดระบบน้ำนี่ก็เอาลงมาที่สะดือสระเนี่ยรับประกันว่าเดี๋ยวยังไงก็หมดนะแล้วทีนี้มันดีตรงไหนท่านไม่ต้องเก็บ ท่านทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยทิ้งเอาไว้อย่างงี้ทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องเก็บตกเย็นเดี๋ยวเขาก็หยุดงานตื่นเช้ามาสระท่านเนี่ยผมบอกแล้วว่าหุ่นยนต์ผมมันเหมาะกับบ้านที่เป็นบ้านพักส่วนตัวหรือถ้ารีสอร์ทท่านก็ใช้ได้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์คือความหมายผมไม่ได้อยากให้เอาออกเอาเข้าล่าสุดไปส่งคอนโดที่พระราม 8มาที่หนึ่งนะครับ ก็ปัญหาคือต้องเอาออกเอาเข้าแล้วก็มีเด็กเล่นเยอะก็เลยว่าเฮ้ยอยากลองไหมซ่อมเดี๋ยวเสียเดี๋ยวซ่อมให้ลองไม่ต้องเก็บดูลูกค้าจะชินหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้เนาะลองไม่ต้องเก็บดูเดี๋ยวลูกค้าจะชินไหมแล้วก็ถ้ามันมีอะไรพังเสียหายผมซ่อมให้ไม่คิดตังค์ผมอยากจะลองดูว่ามันทนมือทนเท้าขนาดไหน <laughs> ดีไหมไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วกระทืบนะผมจะต้องติดข้างๆด้วยนะว่ากรุณาอย่ารังแกป๋อมแปม <laughs> นะครับนะโอเคก็อยากจะมีชื่อใหม่เหมือนกันนะเขาช่วยพ่นน้ำเนี่ยท่านเขาช่วยพ่นน้ำพอพ่นน้ำเสร็จน้ำมันทำงานอยู่มันก็จะดูดตะกอนลงไปที่สะดือสระนะครับดูดตะกอนออกไปผ่านระบบกรองเดินทางไปเดินทางมาอย่างนี้แหละใช้ความขยันนะครับไม่มี map ครับไม่มี map ใช้กลไกอัจฉริยะในการเดินทางนะครับผมตั้งไว้ปั๊มหนึ่งทำงาน120วินาทีที่ปั๊มหนึ่งท่อเขาจะตรงๆแล้วก็จะมีอีกปั๊มหนึ่งในตัวนั้นมีแค่ปั๊มน้ำ2ปั๊มเนาะในตัวนั้นมีแค่ปั๊มน้ำ2ปั๊มปั๊ม2ก็จะทำงานที่15วิหรือ20วิจำไม่ได้ละไม่ทราบว่าเจตั้งเท่าไหร่ ปั๊ม2ก็จะท่อก็จะงอออกนี้ออกข้างนี้ออกข้างนี้ออกข้างนี้เนาะพอปั๊ม2ทำงานเขาก็จะหมุนพอเขาหมุนเสร็จเขาจะหาทิศทางใหม่ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแมปครับเนาะผมตัดเงินออกผมตัดเงินที่จะต้องลงทุนออก จุดประสงค์ของผมคือเพื่อทำให้ไม่มีตะกอนสระว่ายน้ำถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ต้องการตะกอนสระว่ายน้ำอยู่ในสระก็คือป๋อมแปมทำยังไงไม่มีตะกอนสระหนึ่งดูดเข้าไปแล้วเก็บไว้ในตัวโอเคไหม หนึ่งดูดเข้าไปเก็บในตัวสองมีผ้าใบที่พื้นนะครับพอมีผ้าใบที่พื้นเสร็จสี่ผ้าใบก็อยู่สี่ทางเขาก็กวาดถูกวาดถูถ้าจะเห็นรอยขูดเริ่มน้อยลงละนะครับฝั่งนี้หมดไปแล้วนะฝั่งนี้หมดไปแล้วมันเมื่อวานก่อนมีแถวๆนี้กลางๆนิดหน่อยเป็นหย่อมๆหย่อมๆดวงๆนี่เริ่มไม่มีแล้วผมรู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะดูว่าพื้นสระมันจะขาวขึ้นด้วยนะสีของหินล้างเนี่ยจะเป็นสีที่ชัดเจนขึ้นนะครับตอนนี้เขาหมุนหาทิศทางเห็นไหมท่านหมุนหาทิศทางพอหมุนครบเวลาเสร็จเขาก็เดินทางต่อไม่ต้องมีแมปเดี๋ยวเขาก็ไปทั่วนะครับไปได้ทั่วสระเลยนี่แหละนะว้าวสระว่ายน้ำสวยหมู่บ้านนี้ สวยมากครับนี่หลังเดียวนะมีสระเนี่ย <laughs> นะครับมา2ครั้งแล้วนะครับวันนี้ผ่านมาแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกเครื่องนึงเนาะเดี๋ยวไม่ได้เอาไปส่งบ้านคุณพักนะไม่ได้เอาไปส่งนะครับก็เดี๋ยวคุณปัดเอาไปส่งให้นี่เอามาใช้ไม่กี่วันเองขายได้เลยอีกตัวหนึ่ง <laughs> เก่งมากเลยนะครับลูกค้าเก่งกว่าพ่อค้าอีกนะครับขายได้แล้วผมยังขายไม่ได้เลยนะ2-3วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับยังไม่ได้อะไรไม่ได้โฆษณาหาลูกค้าเลย เนาะก็มาดูป๋อมแปมทำงานนะครับพอดีเห็นตะกอนเยอะก็เลยมาล้างให้ด้วยนะโอเคท่านที่ยังไม่มั่นใจหรืออะไรเนี่ยท่านลองติดต่อคุยกับผมมาผมจะมีเนี่ยในบ้านฟ้านะไอ้บ้านเขียวนะท่าน add มาก่อนก็ได้นะครับเอาเบอร์โทร add มาเลยนะครับนะทั้งไลน์ทั้งเทลทั้งเบอร์โทรนะครับ ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทดสอบอยากทดลองเอาป๋อมแปมไปลงน้ำผมเอาไปทิ้งไว้ให้เลย 2-3 วัน 4-5 วันก็ได้นะครับถ้าท่านบอกเฮ้ยขออีก2วัน2วันก็2วัน <laughs> ลองไป7วันให้มันเต็ม steam ดูซิว่ามันจะมีตะกอนมันจะดูดไปได้ดีขนาดไหนอันนี้เริ่มต้นเนาะตัวนี้เพิ่งเริ่มต้นทำงานได้3วันนะครับนะผมไปกรุงเทพได้ 2-3 วันละก็ทำงานแล้วก็ ทำงานไปมาไปมาอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็เขาก็เดินทางอย่างนี้เนาะตอนแรกตรงนี้มีตะไคร่น้ำเต็มเลย มีตะไคร่น้ำเต็มเลยแล้วก็ ที่พื้นก็จะเป็นดวงดวงท่านดูในอนูน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีตะไคร่เห็นไหมป๋อมแปมดันขึ้นมานะฝุ่นตอนนี้เต็มไปหมดจะต้องดูดออกสะดือหนักมากเลยเดี๋ยวสักพักจะต้องล้างกองด้วยนะเนี่ย นะจะต้องบอกเจ้าของบ้านล้างกองหน่อยนะครับ <laughs> สุดปังปัทมาชอบจังเลยนะครับโลโก้ สั่งได้นะครับ สั่งทำผมทำแถมให้ลูกค้าเป็น ที่ระลึกนะครับ ชุดแรกๆเนาะชุดแรกๆผมทำแถมให้เลยนะครับ หลังจากนี้อาจจะต้องสั่งเนาะอาจจะต้องสั่งทำนะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้แบบนี้นะครับ ก็จะคิดตังค์นิดหน่อยนะ คิดตังค์นิดหน่อย ตอนนี้ใครสนใจใครอยากทดลอง add ไลน์ผมมานะครับ แล้วก็ หรือ add บ้านเขียวมานะครับ แล้วก็ทักทายกันได้ หรือว่าท่านจะสั่งที่นี่เลย ท่านผมมีปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ หรือถ้าใครสนใจหารายได้เนาะใครสนใจหารายได้ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมให้ค่าคอมมิชชั่นสูงมากเลยนะ สูงมากประมาณ 2 เท่านะครับ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งอะไรอีกประมาณไม่น่าจะเกินเดือนน่าจะลดลงนะครับ เพราะว่าค่าคอมที่นี่ก็พอสมควรเลยเหมือนกัน1,000 กว่าบาทเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องถามลูกค้านะครับ ทักกันมาหลังไมค์ก็สอบถามขนาดสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำท่านนี่เป็นแบบนี้ไหมโดนแดดตลอดเวลาแบบนี้หรือเปล่า หรือมีเงามีอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ป๋อมแปมก็ไปอยู่ตามบ้านเรือนของคนทั่วไปก็เพื่อที่จะพิสูจน์ทฤษฎีผมเนาะว่าไม่ต้องใช้อะไรที่มันแพงใช้หลักการใหม่ ใช้หลักการแค่ข้างในนั้นมีปั๊มน้ำเกษตร 2 ตัวนะจริงๆเป็นปั๊มน้ำใต้ท้องเรือนะครับแล้วแต่เขาผลิตออกมาเนาะแล้วก็ใช้งานอะไรนะครับ แค่นั้นในนั้นมีปั๊มน้ำ2ตัว แล้วก็มีกลไกนะมีกลไกอัจฉริยะที่ผมคิดขึ้นเองที่ผมจดสิทธิบัตรมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็มีเพิ่มเติมอีกเยอะเดี๋ยวจะไปจดเพิ่มเติมด้วยอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เขาจะทำงานอย่างนี้เขาทำงานอย่างนี้ท่านเห็นไหมโซลาร์เซลล์เข้าไปแล้วเขามีพลังงานวิ่งได้ประมาณ 20-30 นาที แต่ถ้าเขาพลังงานเกินเลยเต็มๆเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 70 นาทีที่ผมไลฟ์สดอยู่นะแล้วก็ผมก็เลยลองสับสวิตช์เลย <laughs> แล้วผมคิดว่ามันจะไลฟ์อีก 10-20 นาทีนะมันจะทำงานได้แค่นั้นผมพูดอีก 70 นาทีผมเกือบตายเลยนะวันนั้นนะครับก็เขาก็ทำงานได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นไฟแบตเตอรี่ที่ถ้าเกิดเขาเกินมาเต็มๆนะครับเขาก็ชาร์จไปด้วยวิ่งไปด้วยชาร์จไปด้วยวิ่งไปด้วยนะครับแล้วก็ทำงานได้ท่านแบบนี้แล้วตกเย็นเขาหมดพลังท่านก็ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ต้องเก็บถ้าท่านเล่นน้ำก็ถ้าเขาเกะกะก็เอาเขาแอบไว้ข้างๆนะครับแค่นั้นเองก็เป็นทฤษฎีใหม่นะเป็นทฤษฎีใหม่ของการดูดตะกอนจริงๆดูดตะกอนเข้าไปด้วยนะครับพ่นน้ำให้น้ำเนี่ยมันมีความเคลื่อนที่มันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวพอน้ำเคลื่อนที่เคลื่อนตัวป๋อมแปมเดินทางไปดูดตะกอนเข้าไปข้างในเก็บไว้ในนั้นที่ท่านจะเห็นมันจะดำปีเลยเมื่อกี้ผมเห็นดำปีผมก็มาล้างให้เลยนะผมมาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับ ดำปีผมก็ออกมาล้างให้เลยนะแล้วก็ ทีนี้ที่เหลือก็ปล่อยให้ป๋อมแปมก็ทำงานไปนะครับเขาก็ทำงานอย่างนี้นะท่านไม่ต้องเก็บท่านก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจเขามีแดดเขาก็ทำงานดูดตะกอนให้ท่านด้วยแล้วก็พ่นน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไม่นิ่งให้น้ำมันพัดไปพัดมาพัดไปพัดมานะครับเนาะแล้วก็เขาจะได้วนตะกอนเนี่ยไปหาที่สะดือสระเพื่อให้ไปผ่านกรองนะประมาณนั้นแต่ผมรู้สึกว่าสระที่นี่ กรองน้ำจะออกกองไปกองน้อยไปหรือเปล่า ไหนกองอีกอันนึงอ๋อน่าจะเป็นไฟเนาะ นะครับ สวัสดีนะครับสอบถามได้เลยนะครับผมนะถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรสอบถามผมแล้วนะผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะอ๋อสำหรับข้างด้านข้างสระนี่ผมเอาผ้าถูเอาครับหรือไม่งั้นก็ถ้าลงสระเองก็เอาสกอตไบรท์น่ะขัดขัดขัด ให้ลูกทำนะครับนะ <laughs> ให้มันออกมาจากเกมประมาณนั้นแล้วพอออกเกมเสร็จก็ ก็ให้เขามาขัดสระบ้างอะไรบ้างก็จะแกล้งใช้งานไปอย่างนั้นแหละ <laughs> นะครับแต่สำหรับพื้นสระตะกอนที่มันมีตะไคร่น้ำเนี่ยพอมันไม่มีแล้วอ่ะ ที่กำแพงท่านก็จะไม่ค่อยมีตะไคร่เหมือนกันเพราะว่าป๋อมแปมจัดการพ่นน้ำออกหมดเลยนะครับน้ำเขาจะวนเอาตะไคร่ออกกันแหละแล้วก็ตัวป๋อมแปมจะจัดการดูดตะกอนดูดตะไคร่ออกมาทุกวันนะครับก็เดินทางแบบนี้เนาะเดินทางแบบนี้ทำงานด้วยแต่ถ้าตายอยู่ในนั้นนานๆแล้วอยู่ตรงนั้นสัก20นาทีแล้วไม่มีแดดไปโดนก็คือถือว่าจบนะวันนี้อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเขาลากออกเสร็จแพออกแดดเริ่มออกแดดแล้วก็เริ่มชาร์จต่อชาร์จด้วยวิ่งด้วยนะครับเอาพลังงานที่เหลืออยู่ก็เอามาชาร์จใส่แบตเตอรี่สำรองไว้เนาะแล้วก็เอาไว้ลากเตียงออกมาจากเงาไม้นะครับเอามาจากเงากำแพงด้วยนี่ ตอนนี้บ่าย 2:48 ถือว่าโอเคนะครับยังถือว่าทำงานได้นะ น่าจะทำได้ถึงบ่าย 3กว่าๆบ่าย 4ก็ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวันสักพักหนึ่งพื้นน่าจะดีนะครับนะสระว่ายน้ำตรงนั้นก็ดำๆหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขออนุญาตแล้วเกรงใจลูกค้าด้วยนะครับวันนี้มาขอคุณปัดไลฟ์นะอยู่ที่สระบุรีนะครับมาขออนุญาตไลฟ์ให้ดูผลงานของป๋อมแปมเนาะ <laughs> เป็นผลงานคนไทยนะท่านเป็นผลงานของคนไทยผมอยากให้ท่านช่วยสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีนายทุนใครสนใจใครอะไรผมให้เป็นประเทศนะผมไม่ได้ให้เป็นจังหวัด <laughs> ท่านเอาประเทศไปท่านจะเอาประเทศไหนเดี๋ยวเราไปลุยจดสิทธิบัตรกันก่อนหรือผมจะจดสิทธิบัตรแบบครอบคลุมอยู่นะครับกำลังทำอยู่เนาะแล้วก็เรามาดูกันว่าอ่ะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ พูดว่าไงเดียมันเป็นไม่มันไม่เคยมีมาก่อนท่านเคยเห็นหุ่นยนต์ดูดตะกอนว่าสระว่ายน้ำเนี่ยจริงแต่ว่าอันนั้นเนี่ยแค่ดูดตะกอนเข้าไปแต่ท่านดูหุ่นยนต์ของผมนะครับดูดตะกอนด้วยแป๊บเดียวนะฝุ่นดำแล้วนะครับแล้วก็ เป่าด้วยนะครับเป่าน้ำเขาใช้หลักการใช้ปั๊มน้ำพ่นออกมาในการเดินทางนะพอเขาปั่นนะเป่าน้ำเสร็จใช่ไหมครับเขาก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ท่านรู้ไหมว่าตะกอนมันอยู่ตกลงไปในเนี้ยมันตกลงไปอ่ะมันมีตะกอนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันไม่มีการเคลื่อนที่ของน้ำข้างในพอมันไม่มีการเคลื่อนที่มันก็ตกตะกอนสะสมก็เกิดเป็นตะไคร่น้ำเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมเกิดเป็นจุลินทรีย์เกิดเป็นไม่รู้อะไรแต่จะเรียกว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกเนาะ นั่นแหละเนาะแล้วเขาก็เขาไม่ได้ลงไปที่สะดือสระ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีป๋อมแปมหลักการคือดูดเข้าไปด้วยแล้วก็พ่นน้ำออกมาด้วยพอพ่นน้ำเสร็จก็ทำให้ตะไคร่น้ำเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวพอมันเคลื่อนที่เคลื่อนตัวพอเวลาระบบของสระว่ายน้ำทำงานมันเกิดการบำบัดน้ำแล้วแต่บ้านไหนเรียกนะครับเขาก็จะดูดตะกอนออกไปด้วยเลย นี่เป็นหลักการใหม่นะท่านนะนี่เป็นหลักการใหม่ที่ไม่ต้องดูดอย่างเดียวเราเป่าด้วยนะครับโอเคประมาณนั้นเนาะถ้าอย่างนั้นผมรบกวนผมขอแค่นี้ก่อนละกันนะวันนี้เนาะมาเยี่ยมบ้านลูกค้าแล้วมาขอถ่ายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณปัดมากๆเลยช่วยขายให้อีกต่างหากนะ <laughs> เก่งมากเลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆแล้วยังไงพบกันใหม่นะครับ ขอโทษทีใช้เวลากี่ชั่วโมงดูดเสร็จ ใช้เวลากี่ชั่วโมงดูดเสร็จป๋อมแปมทำงานทุกวันครับ นะป๋อมแปมทำงานทุกวันอย่างเช่นอย่างเงี้ยสาบแบบมันยังไม่ได้เก็บเลยตะไคร่นานๆเนี่ยก็ประมาณ 3-4 วันแล้วนะที่เขาทำมาก็เริ่มใสเริ่มสะอาดเริ่มไม่มีตะไคร่นะเพราะตะไคร่หนักมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้น นะครับ ผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะ นี่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นคราบดำๆอย่างเงี้ยที่พื้นนะครับซึ่งเราถูออกมันก็ไม่ออกนะมันจะต้องขัดทีนี้ทำไมถึงมันถึงป๋อมแปมถึงขัดได้เพราะว่าใต้ตัวเขามีผ้าใบนะท่านนะใต้ตัวเขามีผ้าใบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงดูดเสร็จท่านทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยครับป๋อมแปมไม่ต้องเก็บครับมันเหมาะกับบ้านคนที่เป็นบ้านพักเนาะแล้วก็มีพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำที่ เป็นบ้านพักส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเดือนเล่นทีนึง2 เดือนเล่นทีนึงหรือเล่นทุกอาทิตย์ก็ได้เล่นทุกวันก็ได้นะเล่นทุกวันก็ได้นะครับท่านดูตรงนี้เห็นไหม นะครับแล้วก็ ที่ผมจะให้ดูอะไรผมจะให้ดูพื้นนี่อย่างนี้เห็นไหมเขามีผ้าใบนี่แหละผ้าใบตรงนี้3ชั้นนะครับก็คอยถูไปถูมาเนาะเนี่ยคอยถูไปถูมาช่วยจัดการตะไคร่น้ำนะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เขาพ่นน้ำแบบนี้ ท่านดูเขาพ่นน้ำนะ เขาพ่นน้ำนะ ผิดทางเขาพ่นน้ำอย่างนี้ พ่นน้ำอย่างนี้เอาใหม่ นี่นะครับ อ๋อเขาทำงานเกียร์2อยู่ อันนี้เขาทำงานปั๊ม2นะครับนะ นี่พ่นน้ำอย่างนี้ มาแล้วมาทางนี้แล้วนะครับ นี่ โอเคปั๊บนี่พ่นน้ำอย่างนี้ท่านดูเขาก็กวนน้ำเนี่ยเห็นไหมเขาก็กวนน้ำอยู่ข้างล่างนะแล้วตรงนี้เขาก็จะเอามากวนดูดเป่าตะกอนเพื่อจะให้เขาดูดเข้าไปข้างในนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าป๋อมแปมเป็นงานไอเดียครับไม่ต้องแพงถ้าเกิดท่านบอกว่าจุดประสงค์คือให้ไม่อยากให้มีตะกอนสระว่ายน้ำใช่ปะถ้าจุดประสงค์คือไม่อยากให้มีตะกอนที่สระว่ายน้ำแค่นั้นก็จบแล้วครับนะแค่นั้นก็จบแล้วสำหรับเหตุผลว่า จัดการตะกอนสระว่ายน้ำเท่านั้นเองไม่ต้องยากครับไม่ต้องแพงด้วยและไม่ต้องทำทุกอาทิตย์เนาะ ไม่ต้องทำทุกอาทิตย์เพราะอะไรเพราะทำทุกวันตะกอนตกลงไปใหม่ทุกวันนะครับฝุ่นที่บ้านท่านมีใหม่ทุกวันไหมประมาณนั้นเนาะถ้าเกิดฝุ่นมันตกลงทุกวันก็เหมือนกันที่พื้นสระว่ายน้ำก็จะมีฝุ่นทุกวันเหมือนกันอันนี้เขามีอากาศนะครับต้องเอาอากาศออกให้หมด จริงๆต้องปิดสวิตช์ก่อน นะครับปิดสวิตช์เขาถึงอากาศจะออก นี่ออกมาเต็มเลยเห็นไหม <laughs> บุ๋ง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 เขาดูดไว้ข้างในนะครับนะต้องปิดสวิตช์ก่อน หมดหรือยังเอ่ย โอเคอีกนิดนึง หมดแล้วปล่อยลงนะครับ ถ้าไม่ปิดสวิตช์เนี่ยเขาดึงอากาศอยู่ภายในมันก็ทำให้ไม่ได้นะครับเปิดได้ไหม โอเคพี่ทำงานเลยโอเคครับมีแบต ไปแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะมีคำถามอะไรไหมเอ่ยพอดี ใช้เวลากี่ชั่วโมงดูดสระเสร็จเขาทำงานไปเรื่อยท่านมันไม่มีเสร็จนะครับแต่ถ้าเกิดสระประมาณนี้ก็ดูดให้ทั่วเนาะถ้าจะบอกให้ทั่วว่าให้ปัดน้ำทั่วพัดตะกอนทั่วเนี่ยแต่ถ้าตะไคร่ขนาดนี้ทีเดียวก็ไม่เสร็จนะครับจะหุ่นยนต์ตัวละ 20,000 40,000 ทีเดียวไม่มีเสร็จนะครับปัดปัดปัดขัดขัดด้วยเนี่ยก็ต้องใช้ความแรงพอสมควรนะแต่ถ้ามีป๋อมแปมจะเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะถูทุกวันอยู่แล้วถูทุกวันทำงานทุกวันปัดไปขวาดไปถูไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีป๋อมแปมทิ้งไว้อย่างเงี้ยทำงานทุกวันไม่มีตะไคร่น้ำไม่มีตะไคร่น้ำไม่มีตะกอนที่อยู่ที่ก้นสระก็ยังไม่เกิดตะไคร่ประมาณนั้นนะครับเราเอาหลักการนี้เข้าว่ากันถ้าต้องการแค่จัดการตะกอนสระว่ายน้ำจบแล้วครับแค่นั้นจบแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมลาจากที่นี่ไปก่อนนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆเลยสวยใจดีเก่งด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับยินดีที่ทุกท่านติดตามมานะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ